สวัสดีครับ สวัสดีทั้งผู้เล่นใหม่ก็ผู้เล่นเก่าเลยนะครับผมโอ้โหวันนี้นะฮะบิ๊กก็จะมานำเสนอแผนใหม่นั่นเองหลังจากที่ผมได้ใช้ 4231 กับ 4222 ไปแล้วรู้สึกว่าตันบันไลไปลงไลวอลนะครับผมล่วงไปถึง 1,600 เลยนะครับโอ้โหแต่ใช้แผนนี้ไต่ขึ้นมาถึง 1,800 เกือบ 1,900 เลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าผมใช้แผนอะไรนะครับผม นี่คือแผนจัดเคมีของผมนะครับผมเดี๋ยวขอเท้าความสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ไม่รู้จักแผนจัดเคมีนะครับคือแผนที่เอาไว้จัดเคมีนักเตะนะครับให้ได้ 10 ให้ได้ 8 อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับพวกที่อยากใช้ไฮบริดอย่างเช่นผมนะครับผม ก็คือ แต่ผมตอนนี้ผมทำ full ฝรั่งเศสอยู่ยัง full ไม่สุดหรอก สำหรับคนที่แบบว่าอยากลองเอาแผนเคมีผมไปจัดนะครับสามารถใช้แผนนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูแผนหลักกันเลยนะครับว่าผมใช้แผนอะไรนะครับผมตอนนี้ผมใช้แผน 4-1-2-1-2 นะครับผมแผนนี้นี่เอง 4-1-2-1-2 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวกันเลยที่ผมจัดนะครับผมเอาฟิเกียยืนหน้านะครับอินากิวิลเลียมยืนหน้าเหมือนกันเป็นหน้าคู่ เอ็นกุนกู้นะครับผมยืนเป็น CAM นะครับกองเต้รับเดี่ยวไปเลยแล้วก็แซนแม็กซิแมงนะครับยืนปีกซ้ายเดมเบเล่ยืนปีกขวานะครับ เตโอเฮอร์นันเดสนะครับยืนเป็นแบ็กซ้ายอุปาเมกาโนเซนเตอร์แบ็กวาลานนะครับยืนคู่กันแล้วก็เฟอร์ลองแมนดี้นะครับจับยืนแบ็กขวาเลยเข้มประมาณ 6 ประมาณ 7 นะครับผมแล้วก็โกยอริสนั่นเองเดี๋ยวมาดูที่ instruction กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูแท็กติกกัน instruction นะครับก็จะจัดคล้ายๆ 4-2-3-1 นะครับผมแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นบางจุดนิดๆหน่อยๆนะครับ หน้าเป้า 2 ตัวนะครับก็เป็น stay forward และ get and behind นะครับ get in behind เอ็นกุนกู้เป็น stay forward นะครับ get into the box นะครับผมนอกนั้นก็เป็น stick the position แล้วก็ normal interception นะครับผมปีกนะครับผมจัดเป็น basic นะครับ cut inside แล้วก็เป็น get into นะครับผมทั้ง 2 ตัวเลย ที่เอาเป็น basic defense support นะครับเพื่อไม่ให้ยืนหน้านะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแผนนี้กันว่าเล่นกันยังไงนะครับ โอเคเตโอเฮอร์นันเดสนะครับเป็น stay back forward นะครับผมเออ stay back wide attack นะครับผมอันนี้ก็ stay back stay back stay back หมดเลยนะครับแผงหลังผม เอาละมาดูที่แท็กติกกันก่อนเลยครับdefensive style เป็น balance นะครับหลังจากที่ 4-2-3-1 ผมใช้เป็น press นะครับผมปรับลงรู้สึกว่ามันชอบหลุดหลังๆผม เมื่อขึ้น Elite แล้วไปเจอพวกโดเอ็มบัปเป้นะครับการ press นี่โคตรอันตรายเลยโดนเขาตักทีนึงนี่โดกับเป้นี่วิ่งทีหายบอกเลยว่าหาย ผมเลยปรับเป็น balance แทนนะครับเพื่อไม่ให้มัน press หนักมากแล้วก็ยังยืนคุมได้อยู่นะครับผม Wide เป็น 40 นะครับ Depth เป็น 55 นั่นเองนะครับ Offense นะครับเป็น Build Up Play นะครับเป็น balance นะครับแต่ว่า Change Creation นะครับยังเป็น Forward Run นะครับผมเน้นเกมต่อบอลนะครับผมเป็นคนเล่นสไตล์ต่อบอลนั่นเอง เอาละครับ Y เป็น 60 นะครับ Player in Box นะครับ ผมไม่ค่อยนิยมเปิด cross สักเท่าไหร่ ผมปรับแค่ 1 ขีดพอ corner แค่ 1 นะครับ แล้วก็ฟรีคิกแค่ 1 นะครับผม เอาละเดี๋ยวมาพูดถึงแผนนี้กันว่าผมเล่นยังไงนะครับ และแผนนี้เป็นระบบยังไงนะ ก็คือ จาก 4-2-3-1 เคยที่เป็น CDM 2 ตัวนะครับ ผมปรับแค่ตัวเดียวก็คือกองเต้ กองเต้นี่คือตัวเดียวมันเอาอยู่นะ ผมเลยเลือกที่ใช้แผนนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยกองเต้ตัวเดียวเอาอยู่นะครับแซนแม็กซิแมงนะครับ Instruction นะครับที่ผมปรับให้เป็น basic นะ เพราะว่า มันจะขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดตาม attack ของมันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะ ตัวนี้ work rate เป็น high low นะ ก็คือลงไม่สุดหรอกแต่ว่าบุกสุดนั่นเองโอเค high medium ตัวนี้ก็จะลงกลางขึ้นสุดนะครับ work rate มัน ที่สาเหตุใช้นี้เพราะว่า จะปีกจะช่วยลงมารับนะครับ แต่รับไม่สุดหรอกแต่จะเป็นเหมือนตัวตัดตัวแรกที่ปีกเขาบุกมานะ ก่อนที่แบ็กเราจะเข้าไป defend นะครับผมก็เลยเลือกใช้แบบนี้นะ ส่วน หน้าที่เป็น get behind นะครับ เพื่อให้หน้า 2 ตัวนี้ลงมารับบอลเพราะว่ากลางผมจะน้อยมากๆเลยก็คือจะมีแค่เอ็นกูกู้ตัวเดียวที่ยืนกลางอยู่ข้างหน้าเลยคือมันจะไม่มีช่วงต่อบอล ในเกมรุกนั่นเองผมเลยเลือกให้ get and behind เพื่อให้หน้า 2 ตัวนั้นลงมา เพราะว่าฟีเกียที่เอาไปเล่นหน้าเพราะ 1 เลยคมเร็วคล่องและจ่ายบอลได้ เลยเอามาเหมือนเป็นตัวเสริมกับเอ็นกูกู้ให้ช่วยจ่ายบอลชิ่ง หรือเล่นกับอินนากี้วิลเลียม 3 ตัวนี้จะกลายเป็น 3 ตัวนี้นะครับ จะกลายเป็นตัวรุกของผมแบบ หน้าบุกทีบุก 5 รับที 7 ตัวก็คือปีก 2 CDM 1 แล้วก็หลังอีก 4 นะ จะรับประมาณนี้แต่ไม่ได้รับแน่นอะไรขนาดเพราะว่าตัวไม่ใช่ตัว defense จ๋า ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้โห แผนนี้เผื่อใครเล่นแล้ว แผนอื่นนะตัน อยากจะลองมาใช้แผนใหม่ๆดูผมก็แนะนำแผนนี้นะครับผมก็ใช้มารู้สึกว่ามันก็ตอนนี้เข้ามือและก็จะเอาไป ลองกับ FUT Champ week นี้ด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยเวลาผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆ มี trick อะไรมาแนะนำใหม่ๆ ก็จะได้รู้ก่อนคนอื่นเลยนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์อีกรอบนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเอา trick อะไรมาฝากอีกก็ติดตามได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ